สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม ซากุระสคูลเซเลมิเตอร์กัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนทำกระเป๋าลากไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนแรกนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ เราจะต้องใส่เป็นชุดนี้นะคะ กดไปที่ยูนิฟอร์ม E เลยค่ะ แล้วก็ทุกคนนะคะไปที่โรงเรียนนะ เดินเลี้ยวขวา ทุกคนเห็นสกูตเตอร์ไหม เราต้องเอาสกูตเตอร์มาก่อนนะคะ จับตรงนี้เลย แล้วก็ เดินไปในลานว่างๆนะ เพราะว่าจะได้สะดวกต่อการทำกระเป๋าลากไฟฟ้า ถัดไปนะคะ ไปที่เมนู นี่ตรงนี้นะ ตอนนี้นะคะไปที่เมนู กดไปที่ prop นะคะ แล้วก็ กดไปที่ Light กดไปที่ Pose Mode หรือว่าโหมดให้การกระทำนะคะ กดไปคำว่า Sit ค่ะ เลื่อนไปตรงท่านั่งอันที่ 9 นะคะ Sit ตรงนี้ค่ะ มันจะแบบว่า คำว่า Sit คือว่า หลังจาก sit ที่มันเป็นตัวเลข 1 2 3 4 มันจะเป็นบอกท่านั่งเรานะคะ ว่าเราอยู่ท่าที่ไหนแล้ว เรากดไปที่ท่าที่อันที่ 9 นะคะ แล้วเราก็กดตรงนี้นะทุกคน แล้วก็กดไปที่ item นะคะ แล้วก็กดไปที่ Right Hand ทุก นี่เราจะเลือกเป็น กระเป๋าอันนี้นะคะ Suitcase นะทุกคน แล้วก็กดหมุนให้มันแบบก็กลับด้านก่อนนะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ X Y Z O L นะคะ แล้วก็กดตรง Z เยอะๆ มันก็จะทำให้กระเป๋าเนี่ยกว้างนะคะทุกคน เราต้องปรับให้ขนาดพอดีนะ ถ้าไม่พอดีมันจะออกมาไม่สวยนะทุกคนรู้ไหม ประมาณนี้เราก็ว่าน่าจะได้แล้วนะ เดี๋ยวเรา กดตรงปุ่มนี้นะคะ กดลงไปค่ะ กดให้มันอยู่ข้างล่างแล้วนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ เลื่อนให้มันเข้ากับเรานะ แล้วก็กด กด กดแล้วก็จัดให้มันเนี่ยอยู่ในที่ที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็หมุนมันอีกรอบนึง มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะทุกคน และเราต้องปรับให้มันพอดีกับก้นของเรานะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ
คือเขาก็รู้สึกว่าถ้าพูดถึงแม่ เห็นบอกว่า กลัวใช่ไหมจิตดี
ใช่ค่ะกลัวก็ผวาไปเลยนะคะก็ถามว่าน้องเป็นยังไงเคยถูกแม่ตีไหมน้องบอกว่าเคยถูกแม่ตีเพราะตอนนั้นน้องทำทองของแม่หายตอนที่แม่ตีก็โกรธแม่นะพอมาอยู่กับป้าฟ้าก็ไม่อยากจะไปหาแม่
มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ แล้วกดไปที่ Color 1 นะคะ อยากให้กระเป๋าเป็นสีอะไรก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะ มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะทุกคน ทุกคนค่ะ แล้วขออนุญาตในความผิดพลาดด้วยนะคะ ที่ตรงที่จับเนี่ย มือเนี่ย แต่ละข้างเนี่ยมันกว้างไม่เท่ากันนะคะ พอดีว่าเราเพิ่งหัดทำแรกๆอะค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ